เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2566 นายยืนยงโอภากุล หรือแอ๊ด คาราบาว หัวหน้าวง Carabao วงดนตรีแนวเพื่อชีวิตระดับตำนาน ได้กล่าวในระหว่างการเล่นดนตรีช่วงหนึ่งระบุว่า การเดินทางของวงกว่าจะมีวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง ที่ผ่านมาและเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เราเป็นอิสระไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร ถึงแม้ว่าจะอยู่กับ Warner Music Thailand แต่เราก็ไม่เซ็นสัญญา และเขาไม่ได้เอาเปรียบเรา แต่ตอนนี้วงก็มีไอ้พวกแก่ๆ ตอนนี้ก็ป่วยกันแล้ว 4 คน ในวง Carabao และจะเลิกเล่นในปีหน้า หลังคอนเสิร์ตวงครั้งสุดท้าย และวันที่ 1 เมษายน 2567 และจะเลิกไปเลย มันเป็นความจริง มันไม่ไหว มันแก่กันหมดแล้ว 3 วันดี 4 วันไข้ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับความจริงว่าเราแก่ แต่เรายังเก๋าอยู่ ต่อไปตนเองจะยังคงทำงานเขียนเพลงและทำดนตรีต่อไป ร่วมกับนักดนตรีรุ่นใหม่ๆ เพราะตนเองเป็นนักแต่งเพลงและมีความสุขกับการแต่งเพลง ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ จะไปทำอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ละคนเลย